ดีทุกคนเราก็จะมา เล่นฮานกวินกันเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันเลยกัน ตอนนี้เราก็จะมาสุ่มกันเลยก็สุ่มกันละ คลิปนี้จะไม่สนุกแล้วคลิปนี้มันก็จะพัง โอ้ยไม่ได้ อันนี้สำหรับ B1 สำหรับ B2 ล่ะ สำหรับ B2 ได้ อุ้ย B2 ได้สีขาว3อันเนี่ย สีขาว3อัน อันนี้คือ B2 B2 จะมีความฉลาดกว่า B1 โอเค มาตา B1 B1 ใช้คอนนี้ B2 ใช้คอนนี้ โอเค มา B1 จะได้ไหมนะ B1 ได้ สีน้ำเงิน3อัน มา B1 หาซื้อได้ที่ไหน
ตลาดโรงเกลือ
ใช่ เอ๊ะ แต่ที่นั่นมันคือตลาดโรงเกลือเหรอ ที่นั่นน่ะ
ใช่แล้ว
พี่ขอลองตีตรงนี้นะ โอเคนะทุกคน มาตอนนี้สำหรับของ B2 ล่ะ มา ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว ตอนนี้เราอยู่จังหวัดสระบุรีเพราะว่าบ้านเราอยู่จังหวัดสระบุรี ก็ถือว่าไกลนะ ตอนนี้ B2 ก็ได้สีขาวอีกแล้ว B2 คืนนี้ ตอนนี้ B2 ได้สีขาว3อัน ถ้ามันร่วงด้วยกันไม่เป็นไร เพราะมันก็ปกติอยู่แล้ว มา เจ้าน้อย เจ้าตัวน้อยมาเราจะมาสุ่มกันต่อนะ โอเค เฮ้ย ตัวนี้ดวงดีอะทุกคน ได้หลายอัน อันนี้สีขาว4อัน มาสีขาว2อันแล้ว สีขาว3อัน สีขาว4สีขาว4อัน แพ้ B2 แพ้
พอแล้วมั้งลูก